สวัสดีค่ะทุกคน มิงกะลาบา ตอนนี้เรามาอยู่ที่เจดีย์ชเวดากองค่ะทุกคน พาทุกคนมาไหว้เจดีย์ชเวดากอง ตอนนี้ตอนเย็นๆเราก็จะได้เจอแสงสวยๆดูข้างหลังมี น้องคนพม่าน่ารักน่ารัก เราพาทุกคนมาไหว้เจดีย์ชเวดากอง เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าความสวยงามจะขนาดไหน นี่คือทางที่เราเข้ามาค่ะ ทุกคนขึ้นลิฟต์เข้ามาจะอยู่ด้านนี้ทางทิศใต้ นะคะ อันนี้คือไกด์ของเราจะพาเราไป ตรงนี้จะมีต้นโพใหญ่ค่ะ อยู่ตรงนี้ นี่ค่ะสวยมากเลย เจดีย์ชเวดากอง ตอนนี้เขากำลังบูรณะอยู่ค่ะ ทำความสะอาดเจดีย์ นะคะ ข้างบนก็จะเป็นไม้ไผ่ที่เขาบนยอดนะคะ ทุกคนจะเห็นไม้ไผ่ คือเขากำลังทำความสะอาด สวยค่ะทุกคน ตอนนี้คือใช้แสงอาทิตย์นะคะ นี่คืออีกด้านทางทิศใต้ค่ะ
วิธีการใช้อันนี้เราต้องไปไหว้ตรงไหน เราคล้องคอเราไปก่อน
ว้าว เข้ามาจะเห็นสีทอง เหลืองอลามเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน ว้าว เจดีย์ยอดเจดีย์ ที่เห็นอยู่ข้างบนคือไม้ไผ่นะคะ เขากำลังทำความสะอาดเจดีย์อยู่ สวยมากเลยตอนนี้ คนเยอะมากค่ะทุกคน นี่คือเจดีย์ชเวดากอง ยามเย็นๆค่ะ เขายังไม่เปิดไฟนะ ตอนนี้ยังไม่มืด ผู้คนเยอะมากค่ะทุกคน พาเดินชมไปเรื่อยๆค่ะทุกอ๋อ ตรงนี้ใช่ไหมขอลูก อ๋อ คือเขามาขอลูกกัน ใครอยากมีลูกก็ขอตรงนี้ ไม่ทันการแล้ว นี่คือบริเวณค่ะทุกคน พาดูรอบๆ ใครมีลูกยากอยากมีลูกก็มาขอตรงจุดนี้ เราก็ซื้อดอกไม้เข้ามาค่ะ มาไหว้พระประจำวันเกิด
ในทีวี
ไม่ใช่องค์นี้ อยู่ในตรงนี้ปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่องค์นี้
พาเดินชมรอบๆค่ะทุกคน นี่ เขากำลัง ทำความสะอาดบูรณะ เราก็จะเห็นแบบนี้
เดียวกัน
เขากำลังบูรณะทำความสะอาดมันก็จะเห็นเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะพาดูตอนที่เขาเปิดไฟใส่เนาะมันน่าจะสวยเหมือนกัน นี่ไงคะเขาทาสีเขากำลังทาสีใหม่ พาเดินวนมาด้านนี้ค่ะคิดว่าจะสวยเพราะว่าเป็น แสงพระอาทิตย์เขาจะ มาด้านนี้แต่มันก็ใกล้จะหมดแล้ว คนเยอะค่ะดูคนยังเยอะ นี่คือพระประจำวันเกิดค่ะทุกคน ของเราเกิดวันเสาร์เราก็มาไหว้พระวันเสาร์ ดูว่าเขาทำยังไงแล้วเราก็จะทำตาม ต้นโพใหญ่มากค่ะทุกคนแล้วก็จะมีชาวบ้านมา ไหว้มานั่งสวดมนต์อยู่ที่รอบๆเจดีย์ค่ะ คนเยอะมาก ส่วนมากก็เป็นชาวพม่าค่ะทุกคน นี่ดูคน ดูด้านนี้สวย เขาแกะจากไม้ค่ะทุกคน ข้างในก็จะมีพระนอน
เขาบอกว่าพระเกศา โบดอน
ที่มันก็ไม่ให้เปรียบ
เทพของเทพอ่ะ
เทพของเทวดา เป็นผู้กำเนิด
ตรงนั้นค่ะที่ เขาว่าเป็นพระอินทร์ของเทวดาที่อยู่ตรงนั้นนะอยู่ตรงนั้นค่ะ ตรงที่มีป้ายแดงๆ ตรงนี้ก็จะมีพระเยอะมากอยู่ตรงนี้ค่ะ นะคะ เยอะมาก คนก็เยอะ เราถ่ายนี่หามุมสวยไม่มีเลยค่ะทุกคน มีแต่คน นี่เปิดไฟแล้วยังสวย ก็จะมีคนมานั่ง ไหว้พระสวดมนต์อยู่บริเวณรอบๆเจดีย์ค่ะทุกคน นู่นเจดีย์ กำลังบูรณะ ก็ถือว่าโชคดี เราได้มาทำบุญตอน บูรณะ ดูด้านนี้ เราเดินยังไม่รอบเลยนะคะทุกคน ที่เราเดินมาได้ยังไม่รอบเลย ก็จะมีชาวพม่าถือดอกไม้มา บางคนก็เอามาจากบ้าน บางคนก็มาซื้อที่นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ลานแห่งความสำเร็จค่ะทุกคน มาขอพรใครอยากประสบผลสำเร็จอะไรก็มาขอพรตรงนี้ มา ไหว้พระขอพรตรงนี้ เดี๋ยวเราจะพาดูบริเวณนี้เนาะ คนเยอะมาก มีคนมานั่งขอพรเต็มเลย เริ่มเปิดไฟแล้ว นี่ดูคนยังเยอะเลยค่ะ เยอะมาก เพราะว่าทุกคนก็มาขอพรกันตรงจุดนี้
ไปตามหาไฟแดง เรื่องแรกของเรา องค์ที่หนึ่งไปแล้ว อ๋อนี่ไงพระตาพระติ ระฆังองค์เนี้ยมันมีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์พม่ามาก ตรงที่ว่าตอนนั้นอังกฤษเอาไป ขนเอาไปแล้วไปจมที่แม่น้ำ แล้วก็คืออังกฤษอะเอาไม่ได้ พม่าก็เลยท้าทายว่าถ้าเกิดพม่าเอาระฆังขึ้นมาได้อะอังกฤษจะต้องไม่เอาไปอังกฤษก็โอเคถ้าทำได้ก็ไม่ต้องเอาไปเขาก็งมเอามาได้อะคือระฆังจมอยู่ใต้น้ำลึกแล้วอะ เข้าใจไหม
ที่อังกฤษใช่ไหม
คือที่แม่น้ำ yangon เลย
อ๋อ
อังกฤษมันจะเอาไปหลอม
อ๋ออันนี้คือที่มาที่ไป
ตอนนั้นเป็นเมืองขึ้นอังกฤษไง
The Bell of King นี่คือระฆังที่อังกฤษเคยที่จะเอาไปหลอม แล้วก็จมลงแม่น้ำ จมลงแม่น้ำเอาขึ้นไม่ได้ แล้วพม่าบอกว่าถ้าเกิดพม่าเอาขึ้นได้ ก็จะคืนให้พม่า พามาดูอีกจุดหนึ่งค่ะ จุดนี้คือ พระ มีพระเยอะมากค่ะ มีลึกลับด้วยนะคะทุกคน พามาดูด้านนี้ อันนี้คือ
ก็จะมาขอพรพระเก้าองค์ใน Shwedagon ไง จะได้สำเร็จสมปรารถนาเก้าอย่าง
อ๋อ อ๋อ 9 อย่างใช่ไหม นี่มาขอพร พระ 9 องค์ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญเลยค่ะทุกคน ตอนนี้สวยมากเลย เพราะว่าพอเขาเปิดไฟแสงก็จะเป็นสีทองทั้งหมดเลยค่ะทุกคน เพราะว่าตอนที่เรามามันไม่เป็นสีทองค่ะ ตอนที่เรามาตรงนั้นมันจะเป็นเหมือนไม้ไผ่ พอเขาเปิดไฟเป็นแสงสีทองทั้งหมดเลยสวยมาก สวยมากค่ะทุกคน
เมื่อก่อนนี้มันจะมีเป็นบ่อน้ำเล็กๆไว้ล้างพระเกศาธาตุใช่ไหมพอล้างเสร็จแล้วเขาไปก่อนที่จะ พระธาตุไปบรรจุ Shwedagon อ่ะ เขาก็จะมาล้างพอล้างเสร็จใช่ไหม ไปประดิษฐานแล้วใช่ไหมเขาก็ตั้งนี่ครอบ
มีจุดไหว้เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน รอบเจดีย์เลย พามาดูด้านนี้ มีแต่จุดไหว้ทางนั้นเลยค่ะทุกคน ว้าว สวยมากเลย พาเข้าไปดูด้านใน สวยมาก อันนี้คืออะไรเนี่ย นาคเขากินค่ะ น้ำตรงนี้เขาก็กิน เราก็ต้องไหว้เหมือนกัน ไปดู เขาบอกว่าเป็นยักษ์ที่ดูแล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Thailand lady.
ค่ะ
Sweet lady.
อันนี้เป็นยักษ์ที่ดูแลชเวดากองเขาบอก เขาขอพรได้ เป็นยักษ์เขาบอกนะ ยักษ์ที่ดูแลชเวดากอง สายมูค่ะ ต้องมาตรงนี้อ๋อถวายบุหรี่ถวายเงิน มีคนมาถวายบุหรี่นะสูบบุหรี่ถวายนะ อยู่ข้างหน้า ขออะไรได้ ค่ะ มาถวายบุหรี่เขาก็มาสูบบุหรี่นะ ทางขึ้นด้านนี้เขาก็จะมีขายดอกไม้ค่ะ เพื่อไหว้เจดีย์ชเวดากอง แต่เราขึ้นอีกด้านหนึ่ง โน่นไปทางโน้น นี่เราเดินยังไม่รอบนะคะทุกคน สุดยอดมาก เดินยังไม่รอบเลยเนี่ย เราถ่ายคลิปยังไม่รอบเลย มีทุกจุดเลยค่ะ ที่จุดไหว้พระ สวยมาก ตรงนี้ค่ะ ไกด์เราบอกว่าให้สังเกตว่าด้านเนี้ยค่ะ ตรงพื้นเนี่ยค่ะ จะเย็นมากเวลาเรานั่นน่ะเย็นมาก เพราะว่า ความศักดิ์สิทธิ์ของพระแล้วให้ไปเปรียบเทียบตรงนู้น นี่ค่ะ เลยจากตรงนี้ไปอ่ะ พื้นจะอุ่นๆค่ะทุกคน มันแปลกไหมล่ะ พื้นเดียวกันแต่ตรงนี้เย็นมาก ด้านนี้สวยมาก สวยทุกมุมค่ะทุกคน สวยทุกมุม พาดูทุกจุดค่ะ มีมุมไหนแล้วก็พาไปหมดเดินรอบ เดินบน นี่อีกจุดหนึ่งค่ะทุกคน รอบๆเจดีย์ชเวดากอง นี่เขาก็จะมีชาวบ้านมาไหว้พระแล้วก็มาสวดมนต์ อยู่ทุกจุดเลยค่ะทุกคน อยู่ด้านนี้ ทุกจุดจะมีคนมานั่งสวดมนต์ ไหว้พระ ได้ยินเสียงสวดมนต์ตลอดเวลา สวยมาก พาดูหลายๆมุมค่ะ คนเยอะ นี่คืออีกจุดหนึ่งค่ะ เดินยังไม่รอบนะคะ ที่เราเดินมาเนี่ยยังไม่รอบนะ กว้างมากใหญ่มาก จุดนี้คือจุดอะไร เขาจะมีจุดลับเยอะมากนะ จุดนี้เหรอ นี่คือจุดอะไร เราเดินยังไม่รอบนะ กว้างมาก นี่คือพระองค์ที่9ค่ะ ที่เรา เดินไหว้รอบองค์เจดีย์ชเวดากอง มีคนพม่าแนะนำบอกว่าตรงนี้เทพทันใจ เราก็เลยเข้ามาซะหน่อย นี่ก็มีคนไหว้อยู่นะคะ ทุกคน อ๋อ นี่ไง อ่านขอพรก่อนนะคะ นี่คือเทพทันใจ